มีชาวเซอร์เบียคนหนึ่งเขาอยากจะออกมาเตือนเป็นอุทาหรณ์ครับ เพราะว่าเขาเคยหลงไปเรียนกุนขะแมร์มาแล้ว ไม่รู้ไปเจอโฆษณาชวนเชื่ออีแบบไหนนะถึงได้หลงเข้าไปเรียนได้ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าอีวานก็มาจากเซอร์เบีย เขาเล่าให้ฟังว่าผมน่ะเป็นคนชอบศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นคาราเต้ เทควันโดหรือยูโด ก็ลองมาหมดแล้วแต่ว่าอย่างละหน่อย แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตน่ะ ผมอยากสัมผัสกับศิลปะการต่อสู้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และผมดันเลือกผิดที่ ในตอนนั้นผมได้ไปเรียนกุนขะแมร์ที่กัมพูชา เพราะว่าเห็นโฆษณาออนไลน์ว่าเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของขอม เป็นต้นกำเนิดของมวยไทย แล้วก็มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ผมตกหลุมพรางของคำพูดเหล่านั้นในทันที และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความผิดหวังหลายอย่าง โอ้โห นี่กุนขะแมร์ถึงกับแอบอ้างว่าเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของขอมเลยเหรอ เป็นต้นฉบับมวยไทยซะด้วย ไม่แปลกใจที่ต่างชาติเขาหลงเชื่อครับ เขาบอกว่าตอนแรกนะก็ตื่นเต้นมากเลย ที่พนมเปญมีค่ายสอนกุนขะแมร์อยู่หลายแห่ง ราคาถูกมาก แค่ประมาณ 5 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง ครูฝึกบอกผมว่ากุนขะแมร์คือศิลปะโบราณที่มวยไทยก๊อปปี้ไป ผมก็เชื่อ เพราะตอนนั้นนะผมก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เอเชีย พวกเขาโชว์ภาพสลักในนครวัดในรูปถ่ายให้ผมดู บอกว่าเนี่ยคือต้นฉบับของการเตะ เข่า ศอก ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันของจริงแน่ๆ แต่พอเริ่มฝึกจริงๆไปได้ไม่กี่วันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา อย่างแรกเลยการสอนมันไม่มีระบบอะไรเลยครับ มันไม่มี footwork หมายถึงการแบบว่าสเต็ปเท้า ไม่มีการสอนระยะ ไม่มีการวอร์มร่างกายอย่างถูกวิธี มีแค่การเตะกับการชกแบบสุ่มๆ ไม่ได้มีการสอนทฤษฎีใดๆ ไม่มีคำอธิบายว่าอะไรคือจังหวะหรือการเข้าออก สิ่งที่เห็นบ่อยๆก็คือครูฝึกโชว์ท่าสวยๆให้ดูว่านี่คือท่าของกุนขะแมร์ โดยที่ครูฝึกต่อสู้กับลมอย่างสนุกสนาน อย่างที่สองสภาพค่ายซ้อมค่อนข้างจะแย่พื้นลื่น ไม่มีเวทีมวยจริงๆเลย ไม่มีแม้แต่นวมที่ได้มาตรฐาน อย่างที่3ผมก็เริ่มเจอนักเรียนต่างชาติหลายคนที่บ่นแบบเดียวกัน พวกเขาบอกว่าเรียนไปก็ไม่เข้าใจ เหมือนครูบางคนก็แค่เตะๆแต่ต่อยลมอย่างเดียวเพราะว่าต้องโชว์นักท่องเที่ยว แต่ด้วยความมุ่งมั่นผมก็ยังไม่ยอมแพ้ คิดว่านี่อาจจะเป็นเพราะว่าเรานะยังอยู่ในระดับต้น ผมก็เลยอยู่ต่ออีก1เดือน โอ้โห นี่นับว่าเขามีความอดทนสูงมากเลยนะเนี่ย นักเรียนฝึกกับกระสอบส่วนครูต่อยลมโชว์ ทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าคำโกหกเริ่มจะแตกแล้ว วันหนึ่งผมได้คุยกับครูฝรั่งคนหนึ่งที่ได้ฝึกมวยไทยมาเป็น 10 ปี เขาบอกกับผมว่า กุนขะแมร์หลายท่าน่ะไปคล้ายกับมวยไทยแบบเป๊ะๆเลยนะ แล้วเขาก็เปิดวิดีโอเปรียบเทียบให้ดู มันเป็นไฟท์ของนักมวยไทยจากภาคอีสานคนหนึ่งมีการเตะเข่าศอก แล้วก็ใช้เทคนิคทุกอย่างที่ครูเขมรบอกว่าของเขมร ตอนนั้นผมช็อกเลยครับ เพราะว่ารูปแบบมันเหมือนกันเป๊ะ ทั้งท่าฟันศอก ท่าล็อกคอ ตีเข่า และแม้แต่การไหว้ครูก็ดูคล้ายๆกันอย่างประหลาด แต่ของมวยไทยดูเหมือนจะมีความลึกลับมากกว่า จากนั้นผมเริ่มค้นคว้าเอง และพบว่ากุนขะแมร์น่ะแทบไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่บันทึกไว้เป็นระบบระเบียบ มันเป็นแค่ภาพในปราสาทที่ใครก็อ้างได้ แล้วผมก็ตัดสินใจเดินทางครั้งใหม่ไปยังประเทศไทย ในที่สุดผมก็มาถึงกรุงเทพแล้วก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ ที่นั่นมีค่ายมวยเล็กๆที่สอนแบบดั้งเดิม ค่ายมวยที่บุรีรัมย์ค่ายอะไรนะ เขาบอกว่าแค่สัปดาห์แรกก็รู้เลยว่าเนี่ยแหละของจริง ครูมวยไทยมีการสอน step by step เริ่มจาก stand ไปจนถึงเข้าอาวุธทุกอย่างอธิบายได้เป็นหลักการ และที่สำคัญคือระหว่างที่ฝึกสอนน่ะ เขาไม่เคยอ้างเลยนะว่ามวยไทยคือของโบราณสุดในโลกอะไรทั้งนั้น เขาสอนด้วยความเคารพและจริงใจ ผมซ้อมอยู่ 3 เดือนร่างกายผมเริ่มเปลี่ยน จิตใจผมก็เปลี่ยนด้วย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมวยไทยถึงกลายเป็นที่ยอมรับในระดับโลก และทำไม MMA ถึงต้องดึงเทคนิคจากมวยไทยไปใช้ มีการพูดถึง MMA เขาบอกต่อว่าแต่ผมไม่โกรธกุนขะแมร์หรอกนะ ผมแค่เสียใจว่ามันถูกเอามาโฆษณาแบบผิดๆ ศิลปะการต่อสู้ควรเป็นเรื่องของความจริง ไม่ใช่แค่การอ้างว่าใครเก่ากว่าใครยิ่งใหญ่กว่า มวยไทยผมว่ามันคือศิลปะที่เติบโตและพัฒนาได้จริง เพราะว่ามีครูที่จริงใจ มีระบบการสอนที่เป็นของตัวเอง และมีหัวใจของนักสู้ของแต่ละคน ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะ และตั้งใจจะเรียนต่อเพราะว่าผมเจอของจริงแล้ว ทีนี้ทางด้านความเห็นครับ คนแรกเขาบอกว่า ฉันเคยฝึกทั้งกุนขะแมร์และมวยไทยมาเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่ามวยไทยมีระบบที่ชัดเจนกว่าจริงๆ ครูฝึกไทยสามารถอธิบายทุกอย่างได้หมด ไม่ใช่แค่เตะๆต่อยๆแล้วบอกว่าเก่า แต่ฉันก็ยังเคารพศิลปะของเขมรนะ แค่คิดว่าเขาต้องพัฒนาอีกมาก คนต่อมาเขาบอกว่าก็เคยคิดว่ากุนขะแมร์คือของจริงเหมือนกัน จนได้ไปฝึกมวยไทยที่ขอนแก่น ความต่างมันชัดเจนเลย ทั้งคุณภาพการสอน ความมีวินัย ความเข้าใจเชิงเทคนิคการต่อสู้ ฉันว่ามวยไทยคือศาสตร์นะ ไม่ใช่แค่อารมณ์ คนต่อมาบอก ฉันไม่ได้บอกว่ากุนขะแมร์แย่นะ แต่ที่พนมเปญคือเหมือนคลาสโชว์ให้นักท่องเที่ยวดูมากกว่า ไม่มีการสอน footwork หรือการป้องกันตัวที่จริงจัง แต่ถ้าไปที่ไทยน่ะ จะได้รู้ว่าศอกกับเข่าไม่ได้มีไว้ใช้มั่วๆนะ แต่มันมีจังหวะการใช้ คนต่อมาบอกว่ามวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชียแล้ว ทุกหมัดทุกเข่ามีเหตุผลมีโครงสร้าง กุนขแมร์อาจจะมีรากจริง ฉันไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้มวยไทยไปไกลแล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่าที่กัมพูชาน่ะ ครูฝึกบอก มวยไทยขโมยของเราไป แต่พอผมถามว่าแล้วตำราดั้งเดิมของกุนขแมร์อยู่ตรงไหน เขาก็เงียบ ที่เมืองไทยมีหนังสือมีระบบมีเวทีให้ซ้อมจริงนะ ไม่ใช่แค่คำพูด คนต่อมาบอกฉันชอบทั้งสองวัฒนธรรม แต่บอกตามตรงเลยว่ามวยไทยดูจะเป็นมืออาชีพกว่า ที่ไทยมีตั้งแต่ระดับเด็กจนถึงแชมป์โลก ในขณะที่กุนขแมร์ก็ยังดูไม่มีทิศทาง ถ้าอยากจะพัฒนานะต้องหยุดหลอกใครต่อใครแล้วทำให้มันดีๆ ทีนี้มีความเห็นของชาวเขมรและออกมาแย้งเขาบอกว่า ถ้าคุณมองแค่ภายนอกนะ กุนขแมร์มีประวัติมานานกว่ามวยไทย แค่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจแบบคนไทยเฉยๆ คุณก็ว่าเราไม่มีระบบซะแล้ว ลองศึกษาให้ลึกก่อนที่จะวิจารณ์นะ เอาเขาก็ศึกษาแล้วไงเขาถึงได้มาบ่นกันเนี่ย คนเขมรนี่ก็แปลก คนตามมาบอกว่าผมเคยฝึกมวยไทยด้วยก็สนุกดีนะ แต่ผมก็ภูมิใจในกุนขแมร์อ้าวอ๋อคนเขมรเอง เราอาจจะยังไม่พัฒนาเท่ากับมวยไทย แต่วันหนึ่งเราก็จะกลับมายิ่งใหญ่ อย่าดูถูกกันแค่เพราะว่าเราเริ่มช้ากว่า ถ้ายอมรับว่าช้ากว่าก็แปลว่าไม่ได้เป็นต้นกำเนิดแล้วสิ ก็เหมือนยอมรับแล้วไหมเนี่ย คนต่อมาบอกว่าคนไทยเอาศิลปะของเรามาทำให้เป็นธุรกิจเขมรอีกแล้วครับ แล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเอง นครวัดมีภาพนักรบต่อสู้กันก่อนที่อยุธยาจะเกิดด้วยซ้ำ กุนขแมร์คือต้นกำเนิดจริงๆ เพียงแต่ว่าเรายังไม่พร้อมโชว์ให้โลกรู้ อันนี้คือเขาด่าตัวเองปะเนี่ย เจอความเห็นแบบนี้เข้าไปก็โกรธไม่ลง นี่ก็เป็นหลายๆความเห็นครับ ทั้งต่างชาติแล้วก็เขมรไม่รู้มีคนไทยปะปนด้วยไหม ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ